หิวตีไปรุ่นก็จัดเลย
Oh no. Oh no. Oh no, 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 no.
ไอ้ไอ้กูตกใจ
ไปหาเจวิต
I'm down.
กูตกใจ
A jolt and then you'll die.
ดูสวัสดีครับฟีเดอร์ไม่ผมเจ๊เลยวันนี้เราเป็นในเกมของ Apex นะตอนนี้กับโฟแล้วก็ออกนะฮะ
สวัสดีครับ
โรเฟ่น่ารักครับมันไม่ใช่
เอ้ยไม่ใช่ ไม่ได้เล่นนานเลย Apex เนี่ยกูจะเล่นไหวปะวะ กูจะไหวไหม
ไหว ชิวๆเนี่ยไปกิ้งเลย
ไอ้เหี้ยแล้วแม่งพากูไปลงแรงเลยนะเกมแรกอะประเด็นเนี่ยไอ้เหี้ย
<laughs>
โคตรทำร้ายกันอะเอาโหมาแล้วด้วย เอาวะไม่ได้เล่นนานลงแรง
อย่าปิดตัวเขาอย่าปิดตัว เปิดประเดิมไง
แรงเกมแรกด้วยกูไม่เคยลงเหี้ย
เฮ้ยต้องชนะต้องพาเจนวิทแชมเปี้ยนซะหน่อยละ
เจเคเอาอ่ะ
ไอ้ที่ถ้ามันไม่หน่วงก็เล่นได้อยู่หรอกเกมเหี้ยนี้มันชอบหน่วงใช่ไหมไอ้ขี้
ไม่รู้ไม่สน
เฮ้ยออกเตกูเอานะ
เออได้จัดไปจัดไป
Race you to the LZ.
อ้าวเปลี่ยนตัว
อะไรคือการ
กูบอก
ไม่ทัน
ก่อการ
กูเอาไง
sorry กูเปลี่ยนตัวไม่ทัน
I only trust whom I
คริปโตมาเล่นก็ได้วะ
trust. Let's keep it at that.
เออคริปโตมันเก็บ banner เพื่อนได้แต่เจนวิทรู้แล้วใช่ปะ
ใช่รู้
เออไลน์ไลน์ไมออฟ
ไอออกเล่นหลายๆก็วะ
เบื่อแล้วเนี่ย
support support โนหนึ่งไงคนนี้
เบื่อ เบื่อละ
ดูเวลดิวะผมมีแค่13เองอะทุกคน
<laughs>
Mira,
สเมิร์ฟสเมิร์ฟจิน
check out that giant banner of me.
วิทสเมิร์ฟ
โอ้โคตรเสมอว่ะ
Awesome!
ไปออฟพาโดด
เอ้ยออก
Follow me.
โดดนี้
I'm the jump master.
We should land there.
กูไม่ โดดกูโดดไม่
Enemy spotted.
เป็น
Way out there like little cucarachas.
ไม่ได้เล่นนานแล้วเดี๋ยวลงเลยเหรอ
I'm the jump master.
เอ อ
Duh.
มีที่หนึ่งอ่ะอย่าไปกลัว
เอาว่ะ ลงนู่นดีกว่าปะ
Let's transfer to this spot.
ตรงนี้เล
We could check out here.
ย
ได้แต่มันไม่ตีด้วยนะเนี่ยเฮ้ยเดี๋ยว
ไม้ชนเลย ลงบ้านไหนใครเอาบ้านไหนใครเอาบ้านไหน
เอาไอ้นี่ก่อนเลยเอาไอ้นี่ก่อนเลยอย่ามาลงบ้านเดียวกันเนี่ยเอาแม่งดิโอ้
ไปแล้วเจอกัน
ยิงกูแล้วมันยิงกูแล้วอย่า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 
เจนวิทมีปืนยัง
ไม่มีมีแต่กระสุนเขียวเอามาทำไมไม่รู้ เอากระสุนอีก
ไอ้ตำรวจกู
ไอเจนวิทมาดิเจนวิทมาหากู
ฮะ กำลังไป
เจนวิทเอาปืน
That's something I can use.
โอ้กูตกล่างครับหนึ่งกูวิ่งขึ้นก่อน
มีเกาะ ด้วย
Evo shield here.
ปาระเบิดมาแล้ว
โอ้โหเสียง
We got trouble.
เอาว่ะเฟิร์สบัตรว่ะ
Evo shield here.
กำลังอ้อมโลกอยู่
They got the first.
ลงมาแล้วเจนวิทเอาไปเอาปืนบ้าน นี้
They'll get the rest.
Got company, and they're
รีบฟาร์ม
อ้อมโลกอยู่ใจเย็นอ้อมโลกอยู่
not here to sell me cake.
โมซัมบิกอะนะ
เฮ้ยปืนดี
ข้างบนมีปืนกลข้างบนมี alternator
ฝั่งนู้น3ตัว
เอ๊ะ
ชาร์จไรเฟิลอยากเล่นว่ะ
Charge rifle here.
ถามอะไรเพิ่นเหรอกูถามจริง
เออปืนดี
ข้างบนนี่ปืนอะไร
เอาไง
เออ
Extended light mag
บวก
อันนี้ก็ได้
here.
เลยไหมบวกเลยไหมไอ้เชี่ยยังไม่มีเกาะ
Level 2.
เอาดิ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 
หิวตีไปรุ่นก็จัดเลย
Oh no. Oh no.
Oh no, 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 no.
ไปหา
เอ้ยเอ้ยกูตกใจ
ไปหาเจวิต
I'm down.
กูตกใจ
Enemy here.
ไป ฆ่ามัน108ฆ่ามัน108 108
สองตัวไอ้เหี้ย
สองตัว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 
ดาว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 หนึ่งดาวหนึ่ง
ไอ้ออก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 
เรือ
โอ้ยเอาหลังคายิงทะลุ
เออ อะไรกูตกใจ
ว่ายิงทะลุมาโอ้แม่
The enemy was maybe not that good after all, considering.
ดาวหนึ่งเมื่อกี้
กูกำลังจะเปิดของก็เปิดกระเป๋าแล้วทิ้งเลยกูตก
อะไร
<laughs>
เลย
เกมไวจัด
ไอ้เหี้ย กูตกใจ
<laughs> หาเจนวิทย์ว่ะ
กูตั้งตัวไม่ทันเฮีย
หาเจนวิทย์ว่ะ
กูอะกำลังจะ drop กระสุนทิ้งเพราะกระสุนกูไม่ใช้พอเปิด ESC แม่งพอเปิดหน้ากระเป๋าแม่งยิงปุ๊บกูตกใจผมกด ESC แล้วกูทำเหี้ยอะไรไม่ได้ กลับมาทีก็ตายแล้ว
มาเจอแล้วเนี่ย
แม่งหนักกว่าเรนโบว์อีกไอ้เหี้ย
เฮ้ยเราต้องคุ้มกันเจนวิทย์
ไม่ไหวแล้วเหี้ยสติกูหลุดแล้วไอ้สัส
ใช่
เฮ้ยกูเอาไอ้อ้วนมาคุ้มกันเจนวิทย์ดีกว่า
เอาเลยนะ
ท่านคุ้มกันท่านประธานาธิบดี
เออไอออกเล่นในตัวฮิวเดี๋ยวกูเล่นไอ้อ้วน
I can't wait to get down there and do a job.
เจ๊เค
เฮ้ยอ้วนเมนเก่ากูนะเว้ย
ทุกคนไม่เล่น
เฮ้ยออกเอา
I cannot wait to win this match, friend.
ดี ไอออกไอ้เหี้ยเอาดี โอ
All aboard the Ock train.
้
ไปพร้อมวิ่งแล้วมา
<laughs>
มาราธอน
แต่เอ้ยตกใจ
จะดึงมันมาแล้วก็ต่อย
โอ้ย
เออมันดึงแล้วต่อยได้ตอนนั้นกูเคยโดนกูเหวอเลย
เออมันดึงได้อยู่ใช่ปะ
ดึงเราลูกซองยัดหน้า
ใช่ มันดึงคนได้ตอนแรกกูนึกว่าดึงได้แค่พวกกำแพง
ทำไมกูเจอแต่ละคนเนี่ย
I'm the jump master.
<laughs>
Duh.
เอาไอ้เหี้ยเกมเฉย
I just do the job.
โนโน โนโนโน
I'm the jump master. I won't let you down.
เฮ้ยเมืองนี้ ไป
Except I
เมือง
เลย
say we land here.
มีกู เมืองนี้เหรอไม่เอา
โอ้โห อย่าหาทำ
เจนวิทย์ตายห่าพอดี
เอาเมืองนี้มันดูเป็นภูเขา
Nani?
Here we go. Let's go here.
นี่เหรอ
โอเค
เมืองแม่งเล็กอะไอ้เหี้ย กูไม่ทันละมาเอาเมืองนี่แหละ เอาเสร็จแล้วค่อยวิ่ง
มันลงมาแล้วไอ้เหี้ย
ไม่เรียกเมืองไอ้ โฟกไอ้อันตรงนี้ไม่เรียกเมืองไอ้เหี้ยของ
Say we move this way.
เออ
ไม่มี
ช่างแม่งเอาไปก่อนเหี้ย
มันมี ถ้ามึงตั้งใจลงมันก็มี คนจริงเปล่า วะ
This way.
เมืองกูโล่ง
ท้าไรเฟิล ถามจริง
เฮ้ยกูได้แม็กทอง sniper อะใครเล่นปะ
ไม่เล่น ตอนไหนไม่เล่นอย่าทำ
Right here may be good for looting. Here I go.
ไอ้เหี้ยนี่มันไม่เรียกเมืองจริงหรอกมันเป็นแค่
Got our first worm food, compadres.
เฮ้ยขอ
Okay, negative.
ขอบคุณนะ
I could use that.
ตรงนั้นมีคนตรงนั้นมีคน
ไหน
มาร์กอยู่
ไกลไปใช่ไหม
เห็นอยู่เมื่อกี้อยู่แบบมันไม่มี scope มองไม่เห็นตัว
ขอ R3 ขอ R3
ไป
โอ้ทำไมมันหน่วงวะ
ท่านรู้สึกไหมมันหน่วงแปลก
หน่วงเมื่อกี้มันขึ้นมุมขวาขออาสามเจนวิทเดี๋ยวมึงเอาอีกปืน
หน่วงนิดหน่อยวะ ฮะ
ขอปืนนั้น
เอาปืนนี้ไป
เอาขอที่เพื่อน
เฮ้ยแต่ฟอกเอาR99ไปกูไม่เล่น
คิดไม่เอาก็ได้
ๆเฮ้ยหน่วงจริงๆนะเนี่ยโคตรหน่วงเลยอะ
อืม
เดินย่างวาบเลย
Lucky me. Vault SMG here.
โอ้
เฮ้ยมีคนเปิด
เอฟโอบอก
มีกระสุนเหลืองปะ
ไอ้นี่
Kill leader, friend.
มีคนเปิด
เฮ้ยโดดวาร์ปเว้ย
มีกระสุนเหลืองไหม
มีคนเปิดไอ้ market มีคนเปิด market
มีเหรอ
เอ้ยใน market มี market อยู่เพื่อนมาเอาของได้
นี่อะไรเอาอันนี้โมซัมบิกไม่เอา
เฮ้ยไอออกมี market อยู่
นั่นอะไรอันนั้นเกาะ
ไอเจมส์วิทมาเอาของนี้เจมส์วิท
กำลังไป
มึงรู้ไหมว่ามึงใช้ market ในตัวล่อศัตรู
เมื่อกี้มันมีคนมาเปิดตรงนี้ไอ้เหี้ย
ไม่จะเหลือแล้วมาขึ้นมาประตู
เน็ตตีป่ะ
เพียบมี
มี ขอ
อยากได้กระสุนเหลืองอ่ะมีไลท์ป่ะวะ
ไอ เจนวิทไปเอาใน market ดิ
แป๊บนึงกูไล่เก็บของแถวอื่นก่อน
market มันหาได้หมดเลยมันของมันถึงหมดเลย ไม่ต้องมาวิ่งหามึงอยากได้อะไรมึงเอาใน
market วะ
market เลย
สมชื่อตลาดนะ
คนอยู่ไหนอะ
New kill leader?
ไปไหนเรา ไม่รู้ว่าเมื่อ
Not for
เฮ้ย
กี้มันเปิด market เสร็จมันลง
long, pal.
เฮ้ย คนอยู่นู่นคนอยู่นู่น
Hostile spotted.
เอาอะไรดีวะเนี่ย
ตามคนตามคน กูฟันลิงให้ไป
มันเอาได้แค่สองอย่างนะเว้ยถ้าเป็นอาวุธอะแต่กระสุนนะได้เรื่อยๆไป
เฮ้ยมาเร็ว
ไป go go go
อุ้ยมันกำลังบวกกันอยู่เลย
เฮ้ยแล้วกูไม่มี scope นี่หว่าโอ้เล่น no scope
เฮ้ย
สวยเลย
ไอรอนไซด์
See someone out there.
ไอ้กลัวเฮ้ยเจนวิทโดนเจนวิทโดน
โอ้ยโอ้ยกูโดนยิง
ข้างหลังมี
I'm down. We've got trouble.
ตัวนู้นอะไม่รู้ว่ายิงจากไหน
เห็นแล้ว
ระเบิดมาระวังนะ
เฮ้ย เป็นไปไอ้ออก
สวย <laughs> สวยเลย แดงเกล
ออกไป
เฮ้ยระเบิดนี่แหละ
โอ้ยเฮีย
โอ้ยตีหลังไอ้แค่หลัง
ซ้อนเหรอ
เราน่าจะรอไม่หมดก่อนไอ้เหี้ยไม่น่าเลย
ปัดได้แหละ กรอบเครื่องเดียวนะเว้ย แล้วก็ไล่ไล่มา
Big things are coming for us.
นั่นแหละ ไหว
โดนกูชุบ หายตัวได้มีประโยชน์
Good day to take out some fools and be back in time for dinner.
เอามาชุบ
I got pork chops tonight.
ลาด ว่ะ
Yeah. Ah, stimmed up and ready to burn.
ทำไมถึง อยากเล่นไอออกทำไมถึงเล่นออกเทนมาเจมิสไปดู ก็เห็น
กูชอบตัวที่แม่งวิ่งเร็วๆอ่ะมึงกูหนีไม่ทัน <laughs> กูหนีไม่ทัน
นี่ออกโนดาต้า
เนี่ยกูเก็บไป5 คิวตั้งแต่เล่นมาเก็บไปได้แค่5เองอ่ะ <laughs> น่า
My methods are only controversial
ดีใจที่หว่าเนี่ย
ได้ อยู่
to those who lack imagination.
I'm the jump master, which should go without saying.
เออ
Jump Master here. Good thing my buddies and I aren't afraid of heights.
เจอ ปะ
ว่ากูต้องแดกยาพาราแล้วอะ
ทำไมอ่ะ
เดี๋ยว ตรงนี้ <laughs> เรียบร้อยกูว่า
อันนี้เป็นร่าง
ไม่เคยกลัว
นี่เป็นร่างเงาร่างเงากูไม่ต้องตัวเดียว
โอเค
มีคนมาวะ
ปั๊มแยกกันเลย
โอ้
ไม่มี
แยกกันเลยพี่
ไม่มีใครเขามีคนกันแถวนี้บ้าเปล่า
ของอันนี้กูของอันนี้ ไอ้เหี้ยมีแต่ปืนพก
ไอ้เหี้ยอะไรกระสุนปืนอยู่ไหนเอ้ยได้ว่ะ
เจมิคู
เอาปะพอเล่นได้ อุ้ยอุ้ยมีหนวดนิดนึง แถวนี้มีคนป่ะเมื่อกี้ที่เสียงเหมือนปืน
อ๋อประตูวาร์ปเฉย
อ๋อ ไม่เล่นนาน
ๆคงต้อง
Extended energy mag here.
Wingman number one ไปก่อน
Level 3.
กินแมนดับเบิลวันด้วยนะ
Evo shield here. Level 1.
พูดแล้วก็อยากโชว์ลาบเลยว่ะ
แล้ว โชว์ลาบด้วยนะ
Backpack here. Level 1. Don't worry, it won't slow you down.
Backpack
First fatality.
เอ้ยใครเจอคุณจอ
Let the games begin!
I need to hop up. Go bamboozle.
โอ้ยกูเจอสกาวเพนเซียนด้วยเขาเรียกสกาวไพเซอร์เออนั่นแหละ
เอเซอร์ไอ้สัตว์
Flatline here.
ไอ้สัตว์ร้าย
ทำอะไรได้วะเพิ่ม damage เหรอ
เออเพิ่ม damage ให้วิงแมน
Dude.
New kill leader. Huh.
วิ่ง แมน
Not for long, pal.
ใช่ Wingman
Repeater right here.
ขอ red dot จะดีมาก
ขอไอ้ เนี่ย
I need a hop up.
แล้ว quick draw quick draw กับไอ้นั่นอะไรดีกว่า
Anvil receiver.
เออขอควิกดอควิกดอไหนอ๋อ
อยู่นี่บ้านกู
L-stock here.
เก็บมาเก็บ
Found an extended energy mag here.
มา
Level 1.
เก็บอะไร
กระเป๋าเต็ม
สัตว์มาร์คเดี๋ยวกูไปเอาควิกดอหอยออกอ่ะ
โอ้ยเกือบผิด
เออ
อ๋อ
I'll take that.
Hemlock here.
ไม่เอาละไม่เล่นละขี้เกียจ
ไอ้คูณสามว่ะ
เล่นลูกซอง ก่อน
ไอ้โฟกต้องจัดแล้วโฟกปืนเนี้ย
Mozambique here.
<laughs>
โอ้แฮมล็อกเล่นยาก
ไม่กูมาร์กไอ้ นี่
Mozambique here.
มีคนบวกกันอีกแล้ว
มีคนบวกกันอยู่
ไม่ค่อยอยากจะไปเลยเดี๋ยวจะตายเหมือนตามเมื่อกี้
Longbow here.
Hell yeah, the chica remembers.
ไม่ไหวแล้วรอบนี้กูขอ
Extended heavy mag here. Level 3.
อยากได้แบตติป
ขอ R99
ตอนนี้กูไม่ได้ลูกซองเลยที่จะไปเก็บ
ได้ดิ
ชีวิตจ๋าแห่
<laughs> แพ้ด้วยนะประเด็น ไป
เอาไปไหนกันสองคนอ่ะ
กูมาควิกดอ
กูเอา R99
เฮ้ยตรงนี้แอบได้ปะน่าจะแอบได้
ไป
Shotgun bolt here.
เฮ้ยเก็บ ไปเลยลืมไม่เห็น
Level 1.
Wingman here.
โบกอันนี้ไป
แมน
<laughs> วีแมนนะ
เฮ้ยด้านหน้าเราบวกกันอยู่
We've only got a minute, and the ring's right there.
เสือกแล้ว
ไอ้ออฟใจเย็นดิ รีบรีบจังวะ
นั่นดิ กำลังไป
Must go faster.
วิ่งเลยแล้วกัน
45 seconds.
เดี๋ยวเพื่อนไม่รับ
กูไม่ผ่าน jump pad กูปาแล้วกูไม่โดดเออเจริญ
Optics here. Sniper. Pay attention, gang. Not far from the ring. We got 30 seconds left.
อ่าฮะ โอซัมบิกแกไปไหนก็เจอแต่ปืนนี้
ปืนที่มีอยู่ทั่วโลก ด้านหน้าเราเลยเนี่ยเสียงปืนโคตรใกล้
<laughs> จัดปะล่ะ
จัดดิรออะไรอ่ะ
Tick tock, 10.
Faster, faster, faster.
อยากได้แมตตีป่ะขอแมตตีสักกระบอกอ่ะโอ้
ไม่เป็นไรใช้ไปก่อนเถอะ
ไม่ต้องห่วงมีอีวา8
นั่นเหรอ
ไม่มีอะไรที่นายให้กูเลยเหรอวะไอ้เหี้ย
เอาเมื่อกี้ก็มาไม่เหรอเฮ้ยฮัลโหล
อ่ะ99อยู่กูอ่ะ
Wake up, ring's moving.
เห็น
That thing hurts.
ไม่ตอนมาไอ้โฟ
อ่ะ99อยู่กูกูเอามาแล้ว
เอาเหรอไม่เป็นไรค่อยหาใหม่
อืมจะเล่นปะล่ะ
ไม่เป็นไรมึงใช้ไปก่อนเลย กูมีปืน
กำลังรูทของเหรอจ๊ะกำลังรูทของเหรอกำลังรูทของกำลัง รูทของกำลังรูทของ
อ๋อตายแล้วอ่ะ
<laughs> โคตรเหี้ยเลยกำลังรูทของก็กูฆ่าไป อยากชอบเลยอ่ะอยากชอบเลย
อุ้ย R99 ไอ้เหี้ย
กูเลยอยากชอบจริง
Care package being delivered.
Check it out.
เฮ้ยโอ๊กนี่
RW coming in. She's fast like me.
อยากได้ไหมเหรอ
Just giving my shields a recharge.
โหนี่วิ่งแมน
Thank you.
เฮ้ยแมตติฟอ้าว
I need a standard stock.
พ่อ
แม็กติสว่าแม็กติสว่า
เฮ้ยเอาไอ้เหี้ยกูไปไหนเนี่ยเฮ้ยกูเก็บของไม่ได้เก็บสลิง
เฮ้ยอันนี้คืออะไรอ่ะไอ้โฟ
อะไร
airdrop ปะ
นะเออ
เออใช่ airdrop
airdrop
เอาดอก
รอ
แล้วพีเกเตอร์มันจะ
โอ้ยตัวล่อตีนด้วยนะเนี่ย airdrop อะ
อย่าไปกลัว
ใช่ไหมอย่าไปยองเว้ยไป หมวกทองว่ะ วันนี้ไม่เอา จะเป็น
Let's check out over there.
ทองทำอะไรได้วะ Fast charge
เออ ไม่รู้อ่ะ
Fast charge นี่มีอะไรบ้างเหรอ
Closed door over there.
ภาษามันเกาะอย่างเดียวไม่ใช่เหรอ
เออฟันฟัน
Tactical Ultimate อ๋อ
ก็กัน damage เยอะขึ้น
Tactical คืออย่างวะ
เชี่ยคีย์บอร์ด mechanical แม่งเล่นได้สนุกกว่าไอ้เหี้ยกดกึกกักกึกกัก
<laughs> เสียงดังดีไง
ลั่นๆดิ
Optics here. Mid-range.
กูทุบคีย์บอร์ดจนไม่รู้กูจะได้ยินเสียงคีย์บอร์ดแล้วเนี่ย
อุ้ยข้างล่าง
ไม่ได้ยินแค่อะไรเลย
Let's do some looting there.
ไม่ฟาร์มเลย
คีย์บอร์ดกูพังมามั้งอ่ะกูทุบจนแบบ
เราอยู่ในวงเฮ้ยแคมไหมล่ะ
เรียก airdrop ล่อตีน
โอ้โหอัดหน้าเลยว่ะกระเด็น
ไม่สนใจ มัน
It's go time!
เรียก airdrop หน้าด้านก็ได้
Barrel stabilizer here. Level 2.
กูชอบเรียก airdrop ตอนเวลาบวก
Optics here. Sniper.
ไม่รู้เป็นที่ อะไร
Gotta hop up here.
I need to stand in
Hammer point.
อยากได้ท้ายปืนอ่ะใครมีท้ายปืนบ้างอ่ะ
stock.
Mastiff shotgun here.
เอ้ย พัดการอยู่นี่โว้ยเอาเปล่า
เออออกเลย
กูไม่เอาไม่เล่น
เอ้ยสะโคบทองขอดิ
I'll take that.
ขอสะโคบทองนะเพื่อน
Hells yeah. Half the squads are toast.
เอาเลยเอาเลยเลย ลองน็อกดาวน์ชิว มีสกอร์พอกับสกอร์ม่วงว่ะ คูณ2คูณ4กับคูณ3เลยดีกว่าวะคูณ3แล้วกัน
คูณสามเล็งยากแม่งไกล
เออ คือจีเจ็ดอ่ะ
ไอ้ทีเจ็ดแล้วคูณสามมันก็ได้
คูณ6 ด้วย
Optics here. Close range.
หกแต่สไน
Ready, set, go! Throwing jump pad.
โอ้ยกดผิดปุ่ม
I need to hop up.
ไม่เป็นไร
โอ้ยเสียงตีฟรีเลย
Anvil receiver.
เจวิต jump pad อ่ะใช้ไปเถอะ
กดผิดกดหมดด้วยติ
Level 2.
เออ
jump pad มันรีเร็ว
มันมาเร็ว
นี่แต่มันเสียฟรีไงแต่กูไม่แค่ปลาส้นด้วยประเด็นไม่ได้ปลาดีๆนะปลาโคตรส้นเลย
ไหน
Yeah, I could use that.
There's a treasure pack here.
วิธีใช้ง่ายมากเจวิตถ้าปลาตรงนี้ ลงมาแล้วก็ปื้อ
อ๋อกูเข้าใจแล้ว
เออกูได้แม็กทองไอ้เหี้ย
อ๋อกูลืมไปเกมนี้มันไม่มีพีคยิงนี่หว่ากูกด อีกดคิวทำแมวอะไรเนี่ย
เอ้า พูดปุ๊บกูเผลอกดเลย
ตาย
เอาหวัดดีน้องโดน น้อย
Mozambique here.
กดผิด
Optics here. Close range.
อีโดนเหรอไอ้ออฟ
โคสเลนเอาปะ
แล้วมาโดนกวนบักอย่างเงี้ย
ตัวอะไรวะอ๋อมึงอย่าบอก
แม่งบัก
Extended heavy mag here.
ว่ามึง
Level 2.
เอ้ยพอดีเลยอยากได้คูณ2
เอา
ได้กับ R99
ถ้าเจอของที่จะเอาเล็งแล้วก็กดคลิกเมาส์กลาง
How about this way?
จะ
อันนี้รู้แล้ว
ดิฟอะ
Jump pad out.
ไปกูจำแพดเล่นแล้วกัน
ได้ยัง
เป็นจำแพดที่แย่มาก แต่9สควอตละ
เอ้ยไอหมามึงอย่าเห่าดิ
กูไม่เจอนี่เลย
Anvil receiver.
แล้วนายเป็นคนบวกกัน
Handle Receiver
ไปดิ วิแลก ไปกูพร้อมแล้วมา
รอเสียงปืนดังอีกรอบดีกว่า
ยิงได้เปล่าไม่รู้อีกเรื่องนึง
ค่อยไป
จะบอกว่าเรานี้จะแบบเอโนคิวเงี้ยเป็นแชมเปี้ยนอีกรอบ
เฮ้ยไม่ได้โนคิวโดราเมจไม่ได้
<laughs>
เหมือนเมื่อวานไหนโฟก
สู้ดิไอ้ออฟกลัว
เมื่อวานโฟกแม่งวิ่งมาราธอนอย่างเดียวได้แชมป์
เออไอ้เหี้ยไม่ได้สู้
เออกูเห็นอยู่เมื่อวานกูก็นั่งดูอยู่ไม่ใช่ไงล่ะ
Optics here. Close range.
อุ้ย
Target's right in front of me.
เจอตกไหนคนมึงวะ
เจ้าคนเหรอ
เอ้าถ้าไปดีคอยมันทำตามมึงอ่ะโฟกเพิ่งรู้
มันทำได้ มันสั่งให้มันทำตามได้กระโดดก็ กระโดดตามได้
It's go time! Throwing jump pad.
สั่งให้กระโดดไปซอยอ่ะ
เอ้ยยาไอ้ยามาอย่างไกลยอด ตัวนี้ก็ดีจริง
Heavy ammo here.
เฮ้ยต้องลงแรงแล้ว
Just spotted someone out there.
ฝั่งนั้นน่าจะมีคนนะได้ยินเสียง ปืนยิงแต่ไกลเลย
วะ หู
ปืน
ฮะ
ฟังดีกันนะวะ
หูฟังกูเป็นหูฟังฟังเพลงไม่ใช่หูฟังเล่นเกมเว้ย
ปรับเสียงแป๊บ
<coughs> แต่กูเป็น in-ear ไง
อีเดียก็ดีกว่า
ตัวเนี้ย เกมเนี้ยแม่งทำให้เหงื่อออกที่มือนิ้วนางกว่ากดชิปอะแล้วมันเหงื่อออกอะ
ขอยิงแค่ 7 damage เกาะกูก็อัพเป็น
ตามเลย
epic แล้วแหละ
กูขี้ถ่ายอีก100 กว่า damage แหละ
อีก 200กว่ากูยังไม่ได้ยิงเลย
ตรงนี้มีศพ
จบปะ
อะไร
ด้านล่างด้านล่างด้านล่าง
เดี๋ยวเปล่าวิ่ง
เสียงปืน มีเสียงเหมือน snipe นะระวังนะ
Enemy real close.
โน่นตรงไกลๆนู่นเลย
About time we got ourselves a fight.
ไกลๆนู่นเลย
กดผิด
อ้อมดิอ้อมอ้อมอ้อมอย่าให้มันเห็นนะ
อ้อมเลยรอ
ข้างในเนี่ย
snipe
Must go faster!
ไอสัตว์ไอ้ติด
Bam, there goes a boozle. Or something like that.
สไลด์ยาวๆ
อยู่นั่นเหรอ
ใช่ตรงนู้นเลย
โอ้เห็นแล้วโอ้
น่ะเห็นปะ
เอ้ย ตรงนี้ก็มีมึงผ่านมาได้ไงเนี่ยไอ้เหี้ย
Target's right in front of me. Shots fired. That hit me. Grenade!
สัตว์เอ้ ย
Down to enemy.
ตาย
Getting shot at.
ข้างบนข้างบนข้างบน โอ้ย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 ไฟเยอร์
ไอ้เหี้ยเอ้ย อยู่หน่อย เพื่อน
แป๊บนึง
Charging.
เออมันจะฆ่ากูแล้วออฟ
ก็แตก
โอ้ กูกำลังไป
Bad guy over there.
เกาะม่วงไอ้เหี้ย
เฮ้ยเดี๋ยวยังไงหรอ
โอ้ปืนแบบเคาะด้วยประเด็น
ไอ้ออฟมึงเรียกทำเหี้ยอะไรเนี่ย
Charging shield. I'm down. Oh,
เกาะไม่ทัน
guys, let's do this.
โอ้ยคนเยอะจัง
โอ้
คนอย่างเยอะเลยอ่ะโอ้กูเบื่อเกมเชี่ยนี่ก็อย่างนี้แหละแม่งเสือกกันชิบหายเลย
เรียบร้อย เออคนมันเยอะจังวะ
โอ้ปูฝ่ายิงล้มไปตัวหนึ่งไอ้ห่ามีคนมาเสือกอีกขอบคุณนะฮะ
เจริญอ่ะก็สกิปนี้จบไปนี้ก่อนแล้วกันนะผมนะถ้าเลยกดไลค์กดแชร์กดแชร์
อ่า